3 สิ่งในการเลือกสินค้ามาขาย ข้อแรกนะคะ สินค้านั้นนะคะจะต้องมีระบบหลังบ้านค่ะ เพราะตอนนี้มันหมดยุคที่เราจะต้องไปส่งของกันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่บริษัทที่เขาผลิตสินค้ามาเขาจะมีการส่งของให้เรานะคะ แล้วก็มีระบบด้วยนะคะในการเก็บข้อมูลในการขายสินค้าของเรานะคะ ข้อที่2นะคะ สินค้านั้นนะคะเราจะต้องทดลองกินใช้ แล้วให้เกิดความมั่นใจว่าสินค้านั้นมีประสิทธิภาพ สินค้านั้นจะต้องขายตัวเองได้ค่ะ ถ้าหากว่าขายตัวเองไม่ได้นะคะ เราก็อย่าเสียเวลาเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ เราจะต้องเลือกสินค้าที่โดดเด่นนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นสินค้าที่คนเขาผลิตออกมาแล้วเขาขายกันเกลื่อนทั่วท้องตลาดนะคะ ไม่มีความโดดเด่นจากสินค้าอื่นเลย มันก็จะทำให้เราต้องใช้พลังในการขายมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการสำเร็จเรียกยอดขายแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ